วันนี้ขอพูดถึงเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องของที่มันฝังอยู่ในหัวใจของคนที่ดูฟุตบอลในยุคที่ยังไม่มีโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ โลกที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตโลกที่ยังการสื่อสารยังไม่ขนาดนี้นะครับก็คือก็แน่นอนที่สุดครับก็คือทศวรรษที่แปดสิบแล้วก็ต้นทศวรรษที่ เก้าสิบแล้วก็อาจจะทอดยาวมาถึงปีสองพันปีสองพันทุกอย่างเริ่มเริ่มที่จะมีเยอะแยะมากมายอย่างที่ผมเคยเรียนครับว่าตัวผมเนี่ยทำงานมาตั้งแต่ในรุ่นของนี่มีแฟกซ์นะครับแฟกซ์เทเล็กซ์ที่ตีเข้ามาภาพเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นทุกวันนี้คือภาพ ที่เลือกได้หมดมีมุมนั้นมุมนี้เมื่อก่อนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภาพวันนี้เขาจะส่งมาเนี่ยจะเป็นภาพแนวตั้งแนวนอนหรือภาพอะไรนะครับไม่มีการไปเซฟที่นู่นที่นี่มาได้เลยนะมันมันยากมากเพราะฉะนั้น เวลาที่ เราจะ รังสรรค์ตัวเองเข้าสู่เรื่องของกีฬาต้องให้เวลาแล้วก็กำหนดเวลาสมัยนี้ดูได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีเวลากำหนดสเปะสปะเหมือนกันนะผมคิดอย่างนั้น เมื่อก่อนนี้ถูกกำหนดเวลาครับว่า ทุกวันเสาร์เนี่ยนะ เราจะต้องดู ไฮไลท์ฟุตบอลกันมันเป็นโชคดีของผมเหมือนกันครับที่ว่าในช่วงที่ที่ตัวเราจะต้องไปเรียนวันเสาร์เมื่อก่อนนี้เรียนปวชเนี่ยเรียนวันเสาร์เนี่ยฟุตบอล มาฉายเย็น แต่ในช่วงที่ก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยฟุตบอลฉายกลางวันซึ่งเราอยู่บ้านนะครับนั่นก็คือรายการเจาะสนามชั่วโมงระทึกใจหรือว่ากีฬาระทึกใจเมื่อก่อนใช้สามชื่อนี้นะครับ ที่จดจำได้เพราะว่าอัดวิดีโอไว้ดู <laughs> เมื่อก่อนนี้นะฮะก็ ฟุตบอลเนี่ยจะได้ชมกันนั่นก็คือ พี่โย่งครับคุณเอกชัยนพจินดาผู้ล่วงลับครับคัมภีร์ฟุตบอลของประเทศไทยก็ได้ประกาศขึ้นมาว่านี่คือไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอล อังกฤษ ฤดูกาลใหม่ ล่าสุด คำว่าฤดูกาลใหม่ล่าสุดในตอนนั้นก็คือฤดูกาลเนี่ยเปิดไปแล้วก็คือสัปดาห์ที่สองของเดือนสิงหาคม แต่พวกเราเนี่ยจะได้ดูประมาณเดือนธันวานะครับ สิงหาทั้งเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็เป็นธันวาคมครับกว่าที่เด็กรุ่นนั้นจะได้ดูนะครับโอ้โหต้องแบบว่าจับลูกตารอกันแบบว่าสุดๆเลยแล้วก็จะจดจะจำจะดูทุกขณะจิตนะครับ ไม่ว่าจะต้องให้ทำอะไรวันนั้นแม่ใช้ให้ทำอะไรเราต้องแลกตรงนี้มาเพื่อให้ได้ได้ดูในจุดนั้นนะครับในจุดนั้นซึ่ง ตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในในเด็กในตอนนั้นเหมือนกันในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันแหละครับระหว่างมัธยมต้น มาจนถึง ปวชหรือว่ามมปลายนะครับซึ่งในเวลานั้นเนี่ย ในฤดูกาลที่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นนะครับปี เก้าสอง เก้าสาม เนี่ย ก็มีหนังสือ Star Soccer เนี่ยนะฮะรายวันนะฮะ เกิดเกิดขึ้นถือกำเนิดเกิดขึ้นนะฮะในวันนั้น ผมก็เป็นหนึ่งในในคนที่ซื้อเล่มแรกก็คือเล่มที่เป็นรูปปกของพอลเมอร์สันนะครับแล้วก็เอ็ดเวิร์ดหรือว่าเท็ดดี้เชิงแฮมเนี่ยยิงผ่านมือเดวิดเจมส์ซึ่งก็ปีนออกมาปีนรั้วไม่เหมาะเลยนะครับ <laughs> ปีนรั้วโรงเรียนออกมาแล้วก็มาซื้อปรากฏว่ามาแล้วก็ยังไม่ขายเดินกำลังจะแวบกลับมาเจอกับอาจารย์พละศึกษานะครับซึ่งเตะบอลด้วยกันนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ตกใจครับแกบอกออกมาทำไมทำไมไม่เรียนบอกว่าผมกลัวไม่ได้เล่มแรกครับ ซื้อหนังสือก็บอกว่าแล้วทำไมไม่บอกผมนี่ผมก็เดินออกมาซื้อเหมือนกัน <laughs> อย่างนี้นะครับผมก็เดินออกมาซื้อเหมือนกันเนี่ยถ้าบอกผมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยซื้อให้ก่อน <laughs> ว่ากันอย่างนั้นนะครับ เราก็อยากเก็บไว้เป็นฉบับปฐมฤกษ์ ทีนี้ ก็ออกมาเสร็จสรรพแล้วได้แล้วถ้าจะย้อนกลับไปครับใน เดือนเนี้ยนะครับในเดือนเนี้ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีการปิดร้าน Star Soccer สาขาสุดท้ายที่ซีคอนสแควร์เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ผมคิดว่าเขาปิดวันที่สิบห้าครับผมก็กะว่าจะไปในวันพรุ่งนี้ในวันอาทิตย์นะครับไม่ได้ไปซื้ออะไรแหละครับอยากที่จะไปดูอีกสักครั้งหนึ่งก็พูดง่ายๆว่าดูใจก่อนจากนะครับเพราะว่าเด็กในรุ่นผมเนี่ย ไม่มีโอกาสหรอกครับที่จะไปห้างบ่อยๆไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อของซื้ออะไรบ่อยๆนะครับ ไปได้ก็คือปิดเทอมนะฮะวันสุดท้ายในการสอบแม่อนุญาตไปนะฮะเงินที่ได้มาหนึ่งจากการขายของ ทุกวันเสาร์เมื่อก่อนนี้นะฮะมัธยมนะมัธยมต้นนะฮะอันนี้เนี่ยถือว่าขายของทุกวันเสาร์แล้วก็เตะฟุตบอล หาตังค์นะฮะเบาๆเมื่อก่อนไม่แพงนะครับไม่แพงเตะเตะเนี่ยโหเตะกันทั้งวันน่ะนะฮะแล้วก็ได้ตังค์ ทั้งจากการชนะเองจ้างในตามรุ่นนะฮะไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ว่าพอได้ตังค์อยู่ ทีนี้พอพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปร้าน พันทิปที่พันทิปเราจะไม่เรียกว่าร้าน Star Soccer ก่อนเราจะบอกว่าเราไปพันทิปก่อนนะครับเราไปพันทิปกันก่อนโชคดีที่ตอนนั้นพี่เสกแกยังไม่ได้ออกเทปนะครับว่าไม่ไปพันทิปพวกผมนี่ค้านแหลกเลยนะตอนนั้นไม่ได้เลยนะ ปรากฏว่า เราก็ก็ไปแล้วก็เพื่อที่จะไปซื้อผมเนี่ยจะไป ตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับมัธยมผมเรียนอยู่ที่นนทรีวิทยานะครับปีสามหนึ่ง สามสอง สามสามคือตอนนั้นถ้าไปก็คือไปกับเพื่อนก็คือ เกรียงไกรนะเพื่อนเกรียงเกรียงไกรเล้ากิติคุณนะครับแล้วก็เพื่อนอุยนะฮะซีอุยนะฮะพี่ชัย ก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยสองคนคือถ้าไม่ไปร้านซ็อกเกอร์เราจะไปที่มาบุญครองเพื่อไปซื้อหนังสือการ์ตูนเล่มใหญ่ๆมาอ่านอย่างมีความสุข เทอมละครั้งนะครับไม่ใช่อาทิตย์ละครั้งนะฟังดีๆนะฮะเทอมละครั้งพอเทอมละครั้งพอไป เอ๊ะไปมาบุญครองมันไม่ใช่แล้วเว้ยเฮ้ย มันต้องพันทิปเท่านั้นนะครับแล้วก็ไปพันทิปก็ไปได้เอ่อผมเนี่ยครั้งแรกเลยที่ไปนะครับคือไปไม่ได้ซื้อไม่มีเงิน แล้วก็ได้รู้จักจากเพื่อนเกรียงเนี่ยพาไปแล้วก็หลังจากนั้นพอปีฟุตบอลโลกปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยแหละครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเราไปแล้วก็เอ่อ ได้ได้ไปซื้อ มิวสิกวิดีโอฟุตบอลโลก นี่คือ วิดีโอม้วนแรกของผมนะครับมิวสิกวิดีโอฟุตบอลโลกฟุตบอลโลกตอนนั้นก็เป็นเพลงของ To Be Number One นะครับ To Be Number One หรือว่า Un'estate Italiana แล้วก็รวมเพลงแคเมรูนรวมเพลงเยอรมันซึ่งนักบอลมาร้อง World in Motion ของทีมชาติอังกฤษนะครับเป็นวิดีโอที่ผมคิดว่าทรงคุณค่ามากส่วนเพื่อนผมเนี่ยเขาซื้อไฮไลท์ฟุตบอลโลกแล้วสลับกันมาดูนะ เอ่อก็เลยนำเรื่องเหล่านี้นะครับมาบอกกับน้าผมก็คือหลายท่านคงจะเคยเห็นผลงานกันนะครับก็คือพระอาจารย์พลก็คือณพลนั่นเองก่อนหน้านี้เขาจะพาผมไปวินสตาร์สปอร์ตแวร์ในพระโขนงเพื่อไปซื้อเสื้อฟุตบอล ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพระโขนงเนี่ยแหล่งรวมนะฮะ วินสตาร์สปอร์ตแวร์จะอยู่ที่นั่น แต่พอเรามาบอกเขาว่าที่พันทิป นะเห็นไหมผมยังใช้คำว่าพันทิปอยู่เลยมันติดที่พันทิปเนี่ยมีร้านฟุตบอลอยู่ร้านหนึ่งนะสตาร์ซอคเกอร์หลังที่เราอ่านนี่แหละ มีเสื้อฟุตบอลแท้ขายครับ โอ้นะน้าผมนี่พอแกรู้ปุ๊บอุ๊ยเหรอเหรอโอ้โห ได้เราไปดูกันนะฮะแล้วก็ไปครับ พอไปดูเสร็จปุ๊บแล้ว กว่าจะคือเด็กอ่ะน้าเนี่ยเขาพาลงกันน้าก็พาทัวร์กันมาก่อนนี่เนี่ยเมโทรก่อนเลยครับเมโทรไทยไดมารูนะครับโรบินสันที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็วนมาพาต้า ไปที่ซิตี้ ซิตี้เซ็นเตอร์ตรงนั้นนะฮะก่อนที่ถึงพันทิปผมไม่กินข้าวตอนน้าต้องบังคับให้กินก็เลยซัดไปสองก็บอกว่าไม่ต้องห่วงห้างมันไม่หนีไปไหนและวันนี้เราไม่สามารถที่จะซื้ออะไรได้เราไม่มีกระสุน นะฮะแล้วก็เลยก็เลยเข้าไป กว่าจะได้ก็แล้วพอไปถึงปุ๊บ เสื้อลิเวอร์พูลของแท้เนี่ยนะครับ เป็นวันนั้นเป็นวันแรกที่เราได้เห็นแบบจะๆเลยนะฮะคือหูขนลุกนะฮะมันอยู่ในตู้นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าราคาเสื้อสีแดงเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทลองย้อนกลับไปพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับ เสื้อราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยถ้าซื้อมานี่โอ้โหแตกแน่นะหัวแตกแน่ และเสื้อสีเทาชุดที่เป็นแชมป์นะฮะเป็นแชมป์ฟุตบอลดิวิชั่นหนึ่งในปีนั้นเสื้อสีเทาเนี่ยตัวละ สองพัน บาท แล้วเขาก็ให้ชี้ให้ดูแล้ว น้าผมก็ถามว่าเอออันนี้มันมันยังไงราคาเท่าไหร่เขาก็ถามเรียบร้อยปุ๊บเราตัดสินใจกลับกันออกมาครับ น้าบอกว่าอ่ะอีกสามเดือนเรามากันใหม่นะหลานแกบอกอย่างนี้ผมบอกเอ้าอีกสามเดือนน้าจะมาอีกทำไม จะมาซื้ออะไรครับก็บอกว่าน้าจะเอาเสื้อในตู้นี้กลับมาให้ได้นะครับ นั่นก็คือทำให้เราจากนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราจะประหยัดเงินแล้วก็มาพันทิปกัน แล้วผมก็มากันอีกทีน้าผมซื้อเสื้อ สีแดงนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ซื้อวิดีโอลิเวอร์พูลอ่าเขาเรียกว่าทั้งฤดูกาลนะครับ All Goal หนึ่งเก้าแปดเก้าถึงเก้าสิบ นะครับ ก็อีกตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย สองร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยเนี่ยแถวๆนี้นะฮะและแกก็ซื้อหมวกหมวกที่เป็นหมวกโบราณลิเวอร์พูลและนาฬิกานะครับโอ้โห ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วเราส่วนผมเนี่ยก็ซื้ออันนี้ฮะยังจำได้เลยลิเวอร์พูล The Mighty Red เข้ามานะฮะกลับมาลิเวอร์พูล The Mighty Red สองร้อยผมจำได้นะฮะเป็นปีที่เป็นเป็นแมตช์ไฮไลท์แล้วก็เป็นเป็นลิเวอร์พูลเตะยาวที่ชนะอ่า Nottingham Forest ห้าศูนย์ จนเป็นที่มาของคำว่า Samba Season ที่ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้แหละนะครับเล่มนี้แหละที่ได้รับการบันทึกคำว่า Samba Season เป็นครั้งแรกของประเทศไทยผมใช้คำนี้ได้เลย ไม่เคยมีใครเขียนเพราะผมเป็นคนอ่านหนังสือนะ แล้วก็เล่มนี้ยังมีขายอยู่นะครับถ้าสนใจเชิญ ขณะเดียวกันครับ พอพอได้ได้ซื้อเล่มนั้นแล้วก็ซื้อโปสเตอร์กลับมานะฮะได้ซื้อโปสเตอร์ฟุตบอลกลับมาเป็นโปสเตอร์ทีมชาติอังกฤษ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ฟุตบอลโลกนะฮะแล้วก็ เอซีมิลานนะฮะตังมีเท่านั้นส่วนน้าเนี่ยก็ซื้อให้เขาซื้ออันนี้มาแล้วก็วิดีโอเนี่ยมาดูด้วยกันแล้วแกก็ ซื้อ จำได้เลยก็คือที่รัดข้อมือของลิเวอร์พูลมาให้ใส่นะครับมาให้ใส่โอ้โหเท่รู้สึกตัวเองเท่มากเลยในตอนนั้น นี่คือความรู้สึกในในตอนนั้นนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามผมได้เห็นนั่นคือสวรรค์ ของเรา สวรรค์บนดินมันเป็นยังไงเราได้รู้จักผมได้รู้จักตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบห้านะครับ เรื่องของฟุตบอลตรงนี้เรียกว่าโอ้มีความรู้สึกว่า ตรงนี้แหละคือที่ที่เราจะต้องมาและหลังจากนั้นพอมีโอกาสผมไปตลอดแล้วก็ได้ซื้อนั่นนั่นนู่นนั่นนี่ต่อให้ผ่านไปยังไงก็ก็ซื้อนะผมมีความผูกพันกับร้านที่ พันทิปมากกว่าร้านที่ ซีคอนซีคอนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดผมไปร้านนี้แค่สองครั้งนะฮะแค่สองครั้งเองและครั้งสุดท้ายก็น่าจะเกิดขึ้นสักโอ้โหเป็นสิบ สิบปีแล้วนะครับเป็นสิบ สิบปีส่วนที่พันทิปครั้งสุดท้ายมีโอกาสที่ที่ไปเพราะว่าวันนั้นเนี่ยไปรับงานเป็นพิธีกรนะครับ งานเกี่ยวกับ แถลงข่าวอะไรสักอย่างนานแล้วนะครับไม่ไม่ก็สัก สองสาม ปีนะฮะ ก็ไป นะฮะเชิญผู้สื่อข่าวไปด้วยวันนั้นปรากฏว่าขึ้นไปเพื่อจะไปดูปรากฏว่าไม่มีแล้ว ร้าน สตาร์ซอคเกอร์ ที่นั่นไม่มีแล้วนะครับนี่คือความทรงจำของร้าน สตาร์ซอคเกอร์ ครับถามว่าร้าน สตาร์ซอคเกอร์ เป็นอะไรนะครับ มันเป็นความฝันครับเป็น เป็นสิ่งที่นำพาชีวิตของเด็กรุ่นนั้นที่ชอบฟุตบอลนะครับ ว่ากันว่าสักครั้งหนึ่งเราจะไปกันที่นั่นเพื่อไปดูของฟุตบอลให้มันชื่นใจนะครับให้มันชื่นใจแล้วก็มีเงินเท่าไหร่เราก็หยิบจับมันออกมาผมก็เคยยืมเพื่อนกลางอากาศที่นั่นเลยสองร้อยนะครับเพื่อซื้ออ่า All Goal ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่เพื่อนผมบอกว่าไม่ต้องเพราะเพื่อนผมนี่เป็นแฟนแมนยูเกียงเนี่ยเขาเพื่อนแฟนเป็นแฟนแมนยูเขาบอกว่าไม่ต้องเพื่อน เองไปดูอย่างอื่นมา เดี๋ยวเราเราเราต้องซื้ออยู่แล้วแล้วก็มาสลับกันดูเหมือนเดิมนะครับอ่า ผมก็เลยไปซื้ออ่าอันนี้ฮะ รวมการถล่มประตูฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มาแทนนะครับแปดสิบสองเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะซื้อนี่มาแล้วครับก็คือฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับตอนนั้นก็คืออ่าเขาเรียกโอ้อันนั้นสุดยอดมากที่ที่เป็นการถ่ายทำ World Cup ปี แปดสิบหก เป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งโอ้โหเป็นเป็นเป็นการทำฟุตบอลโลก ที่เหมือนภาพยนตร์ที่สุดนะปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ผมจำชื่อไม่ได้ตอนนี้ขออภัยถ้าจำชื่อได้ก็บอกกันมานะครับ นั่นคือผมถึงบอกครับว่ามันเป็นมันเป็นความฝันของเราว่าสักวันหนึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจครับ ที่สืบแล้วก็ทอดต่อมาทำให้วันหนึ่งผมได้เป็นผู้สื่อข่าวกีฬา ผมเป็นหนี้บุญคุณร้าน Star Soccer ทั้งๆที่ผมเป็นลูกค้าเขา <laughs> เอาของมาขายเราพอเรามีความรู้สึกว่าเราจะไม่ออกนอกลู่นอกทางครับเราจะเก็บเงินเอาไว้ เราจะไม่เอาเงินไปทำตรงนู้นตรงนี้ที่มันผิด นะฮะแต่เราจะเอาเงินตรงเนี้ย เพื่อไปซื้อเพื่อไปที่เนี่ยเพื่อไปซื้อของที่เราชอบมาต่อยอดความฝันของเรานะครับวันนี้ตามกาลเวลาครับ ก็ทุกอย่างก็จะต้องไปแต่ผมยังเชื่อว่าหนังสือไม่มีวันตายนะครับแล้วก็ฟุตบอล น่าจะ never die นะครับแล้วที่สำคัญที่สุดตอนนี้เตรียมตัว Metaverse ครับผม <laughs> โอเคนะฮะก็เบาๆความทรงจำเบาๆนะฮะเอ่อซึ่งความทรงจำสีจางที่ไม่เคยจางไปจาก หัวใจนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอีกสามอีกสี่เดือนต่อมานะผมแกไปเปียแชร์อีกรอบหนึ่งนะไอ้รอบที่ไปซื้อ พันสองร้อย แกก็เปียแชร์ไปรอบนะอีกทีแกเปียมาปุ๊บเนี่ย แกไปซื้อเสื้อสีเทา สองพัน ผ้าพันคอหนึ่งผืนให้ตัวเองและอีกหนึ่งผืนมาให้ผมนะครับไม่งั้นเอ่อผมเนี่ยชีวิตนี้เอ่อแหมมีคนดูแลเรื่องฟุตบอลเนี่ยมาตลอดจริงๆรู้สึกว่าชีวิตดีๆเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็มีคุณผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยที่มาช่วยดูแลช่วยมา support ดูงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ